สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เรามาเดินตลาดนัดวันพุธดูดิ ตลาดใหญ่มากเลย โอ้ มีต้ม แมลง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแมลง ฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็ด ขนม ฝรั่ง ตลาดใหญ่มากทุกคนดูดิ ผัดไทย หอยทอด อาหารเยอะแยะไปหมด ยำ กับข้าว อุ้ยมีสตอด้วย อาหารการกินเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวซื้อรองเท้าก่อน ดูดิใหญ่ไหมทุกคน ซื้อรองเท้า ร้านนี้รองเท้าเยอะนะสองร้อย ไม่แพงนะสองสามร้อยบาท ดูตลาดเลย กว้างใหญ่ ตลาดกว้างมากเลยทุกคน แต่เราไม่ไปจากโน้น อืม ขายน้ำหอม น้ำหอม อืม ส้มโลยี่สิบห้าบาท ทอดมัน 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 ปิ้งย่าง
ไม่รู้จะขี้เกียจอยู่ห้อง
คนเยอะเว้ยกลางวัน
เนี่ย they have guitar.
ธรรมดากีตาร์
No, no.
Yeah, guitar. Not bass.
That uh, inside นะ
Yeah, guitar. Yeah, electric.
ของขายเยอะ
Second.
ชัวร์ Walk เหรอก็ go here. เดี๋ยวทุกคน ของกินหอย ฝรั่งเยอะมาก สวย โอ้ ไข่
แค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวรวยยังมึงรับไม่ได้เพราะเพื่อนรวยอะ
ซอสมะกอก มะกอก ดูดิทุกคนกล้วยวีละยี่สิบ เวนติบาท
ยี่สิบบาทเลยจ้า
อาหารเหนือ ไก่ทอด ไก่ทอด